ครับวันนี้ มารับเด็กไปเที่ยวตอนนี้อยู่หาดใหญ่ ดูวิวดูวิว โอ้เด็กแดดดี้ทำไมหล่อจังเลยครับ เห็นมีทุเรียนด้วยฮะ แต่งมันแดดดี้เหรอ เฮ้ <laughs> เค้กตัวละร้อยห้าสิบบาท ใส่ซะหล่อเลยนะลูกนะ
เหมือนเหมือนของแบบนี้เลย
เป็นยี่ห้อ
อ๋อยี่ห้อเหรอ
นี่ นี่
เป็นมือสอง
อ๋อเป็นมือสองยี่ห้อเหรออ๋อ
เป็นงานแบรนด์นั่นยังใหม่อยู่เลยเหมือนแบบ
เออแต่ผ้าดีนะ ผ้าดีอยู่
เหมือนบางทีเขา
และเอา และ
คือเด็กมันโตเร็วอ่ะนึกออกปะ
เออฮะมันก็แป๊บเดียวใส่แป๊บเดียว
แบรนด์หมดเลยสองตัวนั้นคือแบรนด์เสื้อก็แบรนด์นะ
อืมเป็นหมื่นนั้นเนี่ยไม่เห็นอย่างนี้แพง
เดี๋ยวป้าให้ขนม
เป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยนะ
โอ้ว้า ว เด็กกินอีกไหมกินกับเด็กดีไหม
เด็กกินอีกไหม
พอเหอะโหมันกินเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่เม็ด
ทำงานให้เสร็จอ๋อจะพาไปเที่ยวเหรอครับ
ไปเที่ยวไหนพาพี่ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวไหนดีบอก
ไปเที่ยวทะเล
เออ
พี่เลิกสองทุ่มมาไม่ทันแน่เลย เดี๋ยวน้องมาที่นี่ใหม่นะ
เดี๋ยวมาใหม่ครับ
เดี๋ยว มา
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
บ๊ายบายครับ
ค่ะสัญญาแล้วนะบ๊ายบาย
มามี เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่ที่ ที่ร้านใหม่นะ
เออร้านไหน
แล้วก็มามีกล่องยาแล้วก็มีขวดน้ำ
เออ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน
ที่ที่แต่ที่บอก
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอาด้วย
ไป
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพี่ครับ
คนพี่เลยใช่ไหมโอ้โห
โอ้
จับมือมามิไปเดี๋ยวตกบันได
จับจับมือมามีเดี๋ยวตกบันได
ถ่ายรูปไปเลย ไปถ่ายรูปไปหน่อย
ใช้
เก่าคลาสสิกถ่ายหนังได้เลยฮะ ถึงแล้วนะครับกิมหยงวันนี้เรามาเดินเล่นตลาดกิมหยงกันนะครับ วันนี้อันดามาตลาดกิมหยงนะครับ เป็นตลาดร้อยร้อยกว่าปีแล้วแหละไม่ใช่ร้อยเฉยๆ น่าจะเป็นร้อยร้อยปีแล้ว ตลาดโบราณแต่อันนี้เป็นกิมหยงใหม่นะ หมายถึงเขาทำใหม่
แต่นายยังไม่เคยเห็นน่ะ
นี่ไงซ้ายมืออยู่ลูก
ซึ่ง
ครับ เสียง เออนู่นข้างบนก็น่ารัก
โอ้แบบนี้เนี่ย หวานมากเลยอ่ะเรียกคนยังไงกี่ปีเนี่ย หวานมากๆเลยอ่ะ
ห้าขวบครับ โอ้ข้างในเพียบเลย
ไปโรงเรียนแต่วันนี้ขอลาขอลาพ่อขอลางานที่หาดใหญ่แล้วเดี๋ยวจะกลับกัน
เด็กกรุงเทพแน่เลยเนี่ย
นะครับถนนสุทธสารรังสรรค์ น่ากินน่ากิน นี่บรรยากาศตลาดนะครับ
คนอะไรดีมันบังเลยมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูดิ มามาเดี๋ยว โอ้บรรยากาศด้วยแล้วนกนกนก นกนกเอาเอาเอา นกเยอะเลย
เอาออกมาได้ไม่โดนเนี่ย
อ๋อเครื่องไฟฟ้า
อะไรนะ
อะไรนะจะดูเขาจะดูของกิน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรข้างบน
มีอะไรคะ
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มี
ขนมปลาหมึกปลากบ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
ได้ลองชิมได้
สุดหล่อครับ
ครับ
สุดหล่อครับ
สุดหล่อ
หันมานี่หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
อันดามันครับ
มีอะไรจ้าดูก่อนได้นะคะ
เดี๋ยวเดินมานะครับเดี๋ยว เดินเล่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เขาผมให้ชิมพุทราช็อกโกแลตอีก
พุทราช็อกโกแลต บ้านช่องแถวนี้ก็คลาสสิกนะฮะ เขาเสาไฟฟ้าลงดินแล้วก็สวยนะ นี่ว่าหุ่นนะเนี่ย ถั่วถั่วถั่ว น่ากิน
เสื้อเย็นค่ะปาเต้เย็น
ครับ ครับผม หยง
เห็นสีนะ
โอ้เสื้อสวยจัง เสื้อสวย
ครับน่ารักจัง
โอ้
เล็กกว่านี้จริง
คลาสสิก เหมือนตลาดอินโดจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นฝั่งด้านนี้เขาก็เลยเรียกอีกแบบหนึ่ง
อะไรกันจ้าดูก่อนได้
ครับ
สวยจ้าอินโดค่ะ
ครับ อืม
คนรอได้คนรอแต่นี้
อินทผลัม
แต่ป้าป้ามันรอ
ครับ
จ้า คนรอมานี่มา
นี่เหรอ เป็นคนหล่อเหรอ
ตกลูก เพราะว่าจริงด้วย
อืม
นัวนัวลาวนัวนัวลาว
ที่แม่บอกนี่ของเท่าไหร่
อืม
ไม่ไม่ใช่นี่น้ำตาล
นี่ไข่ เอาอันเดียวยี่สิบ
มีมุม ครับ จีนครับ หรือว่าเป็นตรงจีน แล้วแล้วมาเลเซียเขาผลิตของไหม
มาเลเซียก็พวกเนี้ยพวกขนมปังพวกอะไร
อ๋อก็จะเป็นขนมปังเป็นกาแฟ
อ่าเป็นกาแฟเป็นชาไปที่นี่
กระเทียมบ้านเราไหมฮะเนี่ย
เทียมบ้านเรา
อืม
ที่นี่ก็ไม่ค่อยขาย
ถุงนี้หกร้อย หกร้อยถุงนี้เยอะมากเลย
กี่กิโล
อันนี้เออ ซ่อมมือถือด้วย ร้านนาฬิกาซ่อมมือถือ คลาสสิกมากเลย ร้านแบบสมัยสามสี่สิบปีที่แล้ว หน้าตาเหมือนกัน คุณลุงเป็นไซบอร์กเห็นไหมตาคุณลุงเป็นไซบอร์กใช่ไหม สวัสดีครับเรารอก่อนสวัสดีครับเรารอก่อน สวัสดีครับ
ไม่ดูอะไรอ่ะ
มันเป็นแว่นขยายลูก
เป็นแว่นขยายนะเอาไว้ดูนาฬิกาครับ
ครับ เอามาทำ ไข่ครอบอืม เคยเห็นแต่ในทีวีเพิ่งเคยเห็นของจริง
ไปแช่น้ำเกลือนึ่ง
อยากกินไหม เอาไปเอาไปสักถุงก็ได้
ถุงละสี่สิบห้าบาท
อยู่ไหนล่ะคนขาย หยิบเลยแล้ววิ่งเลย <laughs> แม่ค้าอยู่ไหนเอ่ยร้าน ก็ไม่ได้กินนะครับแม่ค้าไม่เห็นหาแม่ค้าไม่เจอแตกแตก
อันนี้หมูฝอย
ใช่ค่ะ
อ๋อเอา
กล่องใหญ่ร้อยเอ้ยกล่องใหญ่สองร้อยกล่องเล็กร้อยสี่
กินแล้วอ่ะพอแล้ว
นี่หมูฝอยเอาป่ะ
เอากล่องเอากล่องเล็กมาชิม กล่องเล็กกล่องหนึ่งครับโอ้มีเมี่ยงคำด้วย
อันนี้มีเมี่ยง
ชุดละเท่าไหร่ครับเมี่ยงคำยี่สิบบาท
ไม่ไม่ใช่ค่ะเมี่ยงคำสามสิบค่ะ
อ่าเอาชุดเมี่ยงคำด้วยชุดหนึ่งครับ ตลาด
อันดาหยิบช้อนก่อนลูก
ตัวเมือง
เอาใส่ในถุงเดียวกัน
ที่นี่ส่วนมากจะเป็นวันเวนะฮะ ถ้าไม่เปิด จี พี เอส แล้วไม่ใช่คนพื้นที่นี่คือขับมันเลย สวยดี วัดนี้ก็สวย
น้ำผึ้งมะนาวอ่ะ
อ่าครับ วัดนี้ก็สวย
เฮ้ยมัน
ตรงนี้เป็นมูลนิธินะครับ
อันน้ำหนู
สองพันห้าร้อยสิบสาม
เปรี้ยว
นานมาก
เนี่ยมโนรา
อืม
เป็นรูปปั้น
อันดาอยู่ไหนหน้าเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้เลยอยู่ไหน แต่ว่าสวยดีเดี๋ยวนี้เลยแวะ เท่จริงๆเลย อันนั้นสติกเกอร์อะไรเขาไปติด เออ ร้านเขาน่ารักดีนะ สเต็กอาหารเครื่องดื่ม อันนี้น่าจะเป็น <laughs> สติกเกอร์ช่อง YouTube แน่ๆเลย คนที่เขาแบบว่ามา นี่เออจริงๆ ทำสติกเกอร์เหรอ <laughs> ลายดีเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องใหญ่มาถ่ายรูป เออ เท่ดีครับ ไปห้องน้ำก่อน อ่า เท่ไหม มันเป็นสติกเกอร์ไงลูก ข้างนอกอยู่นะ ไม้เก่าๆ มีนี่ด้วย ต้นกระบองเพชร ไอ้นี่พอสุกมากินได้นะเนี่ย เห็นเขากินกัน อืม ทำน่ารักจังเลยร้านน่ารักมาก เป็นไม้ไม้อย่างเงี้ยสวยดีอะ ห้องนั่งเล่นน่าทำอย่างนี้นะ ชุดโครงไม้อย่างนี้ อืม เปิดให้ daddy หน่อย daddy จะเข้าไปดู ปึ๊บ เอามือเปิดดีๆ ปึ๊บ อ่า มันนี่แล้ว ฉี่หรือยัง
จริงแล้ว
โอเค มาดู ว้าว เขาขายเสื้อผ้า เขารับ
ขายเสื้อผ้าเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อ เขารับทำเสื้อทีมใช่ไหม พัทลุง ว้า สวยอะ สติกเกอร์สวยจังเลย
อะไรอยากได้สีเหลือง
อ๋อ นี่บ้านเขาใช่ไหม อ๋อ นี่บ้านเขา
มันของเรา
จริงๆ ตรงนี้น่าจะมีม้าสักตัวนะ เออสวย
และตรงนี้เป็นสนามมวย
เขากำลังสร้าง
เพราะตรงห้องนั้นเป็นห้องละหมาด
ของรถไฟแท้ๆเลยเนี่ย
และ
เออของแท้เลยลูกเห็นไหม
คงแท้และและ
ใช่มาลงมา
และเขา
เห็นไหมนี่ของแท้เลย หมอนรถไฟก็แท้เนี่ยของแท้เลย
และและ
นี่ของแท้หมดเลยเนี่ย
แต่นี้ห้ามจับนะเพราะว่า
ใช่แล้วเป็นสนิมหมดเลย ใช่ไหมนี่ของแท้เลยรถไฟปะ
และและมันขับได้อยู่ไหมอะ
ขับได้ไหมเหรอพังแล้วมันเก่ามาก
เอาไว้โชว์อย่างเดียวลูก
แต่นี้
ครับ
น้ำนี้นะห้ามไปจับเลย
ใช่แล้วห้ามขับอันตราย
ใช่มันมีหนามนะเนี่ยต้นกระบองเพชร
สเต็กอาหารที่ยืน
ต้นกระบองเอง
ไปไปร้านตรงนั้นก่อน ดูว่ามีอะไรให้แดดดี้กิน
ไหนห้องนี้มีอะไรอ่ะ
บัวฮาลอ
ฮะ อะไรแดดดี้
ครับอ๋อร้านเก๋มากเลย
เมื่อกี้เราไม่เห็นร้าน
หิวไหม
ไม่เห็นร้านน้ำเลยอ่ะ
อเมริกาโน่เย็นน้ำผึ้งหนึ่งช็อต
มันไม่ มันไม่มีการแสดงหรอ
ไม่มีการแสดงอะไรนะ
ไม่มีการแสดง
มีการแสดงอะไรด้วยเหรอ
ต้องมีการแสดงด้วยเหรอครับ
ถามพี่เขาดู
แต่
เอาน้ำอะไรไหม
แต่ที่นี่มันเย็นมาก
เออร้านก็สวยแต่งน่ารักดี
ตอนนี้ที่นายกินข้าวกันแล้วเพื่อน
อืม
เพื่อนหมดเลย
หวานน้อยครับ
มีหนัง
สี่สิบเอ็ดย่อจากอะไรครับ มาติดติดนี้เป็นพวกยูทูบเบอร์เหรอครับหรือเป็นเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็น biker อืม เขามีสติกเกอร์กันเยอะเลยเนาะ หลากหลายแบบมากพี่ เป็นจุดจุดพักรถของ biker ครับผม กลับกันแล้วครับไม่ใช่กลับเดินทางต่อ ร้านน่ารักดี พัทลุงนะฮะพัทลุง แวะซื้อกาแฟยังไม่ถึงสองกิโลดี แวะอีกแล้วครับ ร้านตาชูอะไรสักอย่างสวยมากร้านสวยมากเลยมีกาแฟมีอาหารมีสเต็ก อืมร้านก็ทำสวย อืม อืม สวยดีนะ <laughs> เออสวยทำสวย ครับผม
ดูสิ
สวยไหม
คุณลุง
คุณลุงบอกว่าเยี่ยมไปเลย ไปเดินไปหาหมามีไปดูของกิน กินนี่แหละพี่เริ่มหิวแล้ว
อ่าแล้วดูไหนมาดู
แต่มันมี แต่มันมีแบบด้วยอ่ะ
อ่ะดูก่อน เดินไปก่อน ว้าว เออเออเดี๋ยวมาเอา
แต่มันมี
อันนี้คืออะไร
เนี่ยปลาดุกล้าไอ้นี่มันน่าจะมันกุ้ง
เออเอาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ทำไมน้ำมาถึงเสร็จแล้วทำไมมันมี
ถูกใจเลยใช่ไหมมีของเด็ก
ของ ของ ของเด็กหนึ่งขวบหรือว่า
อืม นู่นก็ได้นู่น ร้านสวยมากเลยนี่ครับ
เชิญค่ะ ด้านในก็สวยค่ะ
ครับผม ครับผม ของฝากเพียบของกินอร่อยอร่อยเพียบเลย มีไวน์มีไวน์ วนไปดู อยากนั่งตรงไหน ร้านน่ารักดี เออได้หมดแล้ว อืม ครับ เออ อันดาไปนั่งตรงนู้นไหมสบายกว่า ไป ไหนไปดูดิ โอ้ยกบเสียงกบ กบ นึกว่าหมาปอม กบอะไรร้องอย่างเงี้ยโอ้โห
ข้าวเปล่าสอง วันนี้มีปลาทูทอดอร่อยกว่าเปลี่ยนเมนูมั่ง
เอามาแล้วใช่ไหมโอเคครับว้าว
และปลาทูน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว
ปลาทูของอันดาบ้าง
รอสักครู่นะลูก
ปลาทู ปลาทูหนูเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงครับกำลังมากำลังมาครับใจเย็นๆโอเค
มามี แบ่งอันดาด้วย
เรื่อยครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับค่อยมาใหม่นะอุ้ยยิ้มหล่อเลยเขา
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับก่อน
พี่การครับป้าการลูก
น้ำอยู่นู่น เลี้ยวขวาไปนู่น
ป้าการป้าการนะลูกนะ
ป้าการ ยายกัน
ป้าก็ได้ลูกยายก็ได้นะลูกนะ แม่ตาจังเลยนี่
ไม่ได้
กี่ปีนะพี่
ห้าปีครับเพิ่งห้าปี
ครับ
เดือนที่แล้วนี่เอง ไปห้องเก้าอี้เท่เก้าอี้ตัดผมโบราณนะเนี่ย ระวังหนีบมือครับเอาขึ้นไปดีๆดิ
ไม่เอา
เวลาวันเกิดเนี่ยเขาจะขึ้นมาตีกลองตึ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 งแล้วก็มีเห็นไหมป้าย Happy Birthday เขาก็จะชู
มันยังไงอะ
Happy Birthday นั่นแหละตีนั่นแหละ ร้านก็ทำน่ารักนะ น่ารัก
กินไหมอ่ะ
ขนมรู้ใช่ไหมว่าเป็นขนมอ่ะฮะ
แป๊บนึงลูก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แกะยากอีก ติดแม็กซะเยอะเลยค่ะลูก
นะลูก กินไหมล่ะ ฮะ
กินไหมอ่ะ
หมาไม่กินเหรอ
มันใหญ่
อ๋อ มันเราไปแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กิน เดี๋ยวมันก็กิน ร้าน
อย่าลืมเปิดจะคายกดกระดิ่งช่องวีโอให้อันดาสวัสดีครับ